สวัสดีครับ หนึ่งศูนย์แปด ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องประกันสุขภาพ กับประกันชีวิตในปัจจุบัน การทำประกันชีวิตและสุขภาพมันสามารถ เข้าถึงและทำได้ ง่ายนะครับ มันมีทั้งระบบ ออนไลน์ มีทั้งเว็บไซต์ต่างๆ มีแอปพลิเคชันให้เราสมัครได้เยอะแยะเลย แต่ทีนี้ ผมเจออยู่เคสหนึ่ง ซึ่ง ไม่ได้เป็นการหลอกลวงหรอก แต่เป็นการโน้มน้าวดีกว่า เป็นการโน้มน้าวให้ทำประกัน สุขภาพ ทั้งออมทั้งประกันสุขภาพมีค่าห้องค่ายาอะไรประมาณนี้รายปีอะนะ ซึ่งเขาจะพูดเร็วมาก เขาจะโทรเข้ามา แล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คือมันเป็นการทำประกัน โดยการตัดบัตรเครดิตนั่นเองครับ ซึ่งเขาตัดบัตรเครดิตได้โดยการที่ เราตอบตกลงยืนยันแล้วเขาก็จะ ทำประกันมาให้เรานะครับทำประกันชีวิตประกันสุขภาพนอนโรงพยาบาลรักษาโรงพยาบาลเอกชนได้บัตรประชาชนใบเดียวอะไรประมาณนี้ เขาจะพูดเร็วมากๆแรกๆเลยที่ทำให้ผมเข้าใจผิดเลยก็คือ ผมเข้าใจว่า มันเป็นแพ็กเกจ หรือเป็นโปรโมชั่นที่แถมมาจาก ที่มาคู่กับบัตรเครดิตที่เราทำนะครับ ประมาณนี้เพราะเขาจะโทรมา ว่ามาจาก ธนาคารนั้นธนาคารบัตรเครดิตค่ายนั้นค่ายนี้ เราก็จะโฟกัสไปที่ ผู้ออกบัตร ทำให้เราเข้าใจผิดแล้วเขาก็จะมาเราคือครั้งแรกเลยผมจะเข้าใจว่า ผู้ออกบัตรเครดิต มี มีความร่วมมือกับ ประกันชีวิตของ บริษัทบริษัทหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วนึกว่า มันมีโปรโมชั่นพ่วงมาด้วย อะไรประมาณนั้นเขาก็จะพูดเร็วถาม นู่นนี่นั่น แล้วก็ทำให้ผู้ที่บางคนหลวมตัวไปตอบตกลงเข้าใจว่า มันมากับเป็นโปรโมชั่นมากับบัตรเครดิตที่เราถืออยู่ประมาณนี้แล้วก็ ไปสมัครเข้า ทางโทรศัพท์นะครับอันนี้คือข้อแรกเลยที่ทำให้เข้าใจผิด พอในขั้นตอนสุดท้ายเขาจะถามเลขหน้าบัตรเรา หน้าบัตรเครดิต แล้วก็จะให้เราตอบยืนยัน ถ้าเราตอบยืนยันเขามีการบันทึกเสียงอยู่แล้วมันสามารถทำได้ เอาเป็นว่าผมจะสรุป สองนาทีกว่าแล้วจะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันถ้ามีโทนลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ค่ายไหนก็แล้วแต่ธนาคารไหนก็แล้วแต่ เจ้าหน้าที่อ่ะ เขารู้อยู่แล้วแหละว่าหน้าบัตรเราคืออะไรแต่เจ้าหน้าที่เขา เขาเน้นย้ำอยู่แล้วว่าไม่ให้เราบอกหมายเลขหน้าบัตร หรือรายละเอียดส่วนบุคคลใดๆ กับผู้ที่โทรมาสอบถามเรานะครับแค่นั้นเองส่วนผมผมเจอ แต่พอเขาถามเลขหน้าบัตรผมก็ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารเองหรือผู้ออกบัตรเครดิตเองเขาก็ไม่ถาม ไม่มีใครคนไหนเคยถามแล้วแม้กระทั่ง เจ้าหน้าที่ call center ของผู้ออกบัตรเครดิตเขาก็บอกผมอยู่ว่าไม่ให้บอกใครทั้งสิ้น มันเป็นความลับบางทีเรารีวิวบัตรเครดิตหรืออะไรพวกนี้เรายังต้องปิดหมายเลขหน้าบัตรเอาไว้เลยนะเพื่อความปลอดภัยหน้าบัตรหลังบัตร ประมาณนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว ก็อยากจะบอกว่า เขาไม่ใช่มิจฉาชีพนะเขาเป็นบริษัทประกันชีวิตจริงๆแล้วก็ออกกรมธรรม์ได้จริงแต่ ผู้ที่มองหาประกันชีวิตและสุขภาพอะ ถึงเวลาเขาจะทำเขารู้เขารู้หน้าที่ของตัวเองว่าต้องการ ประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพแบบไหนขั้นตอนไหนซึ่งมันต้องใช้เวลาในการอ่านทำความเข้าใจนะครับเช่นค่าห้องเท่าไหร่ชดเชยรายวันเท่าไหร่ คุ้มครองชีวิตเสียชีวิตหรืออะไรประมาณไหนยังไงบ้าง ซึ่งเราก็ต้องมาเจาะลึกตรงนี้ค่อนข้างละเอียด มันจะมาตกลงกันทางโทรศัพท์ซึ่งมันไม่โอเค มันเหมือนเป็นการตะล่อมโน้มน้าวแล้วทำให้อีก ฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดซึ่งผมเข้าไปดูในพันทิปมาแล้วอ่ะ มีคนโดนกันเยอะเลยแล้วก็ กว่าจะยกเลิกได้มันก็เสียเวลาโดนตัดบัตรตัดยอดเงินผ่านบัตรไปแล้วต้อง เสียเวลา นะครับต้องมายกเลิกกรมธรรม์อีกเพราะมันไม่ได้เข้า ความต้องการของเขาแต่เขาเข้าใจผิดเพราะว่าคุณที่ไปชวน โทรไปชวนเขาอะทำบัตรเครดิตเอ้ยทำประกันชีวิตเนี่ย พูดเร็วแล้วก็ไปโน้มน้าวให้เขาเข้าใจผิด เราเข้าใจว่า เป็นโปรโมชั่นที่พ่วงมากับบัตรเครดิตแล้วก็ไปให้ความร่วมมือกับบริษัทประกันชีวิต บริษัทใดบริษัทหนึ่งผมไม่ได้เอ่ยชื่อ ทำให้เขาตอบตกลงไป จำไว้นะครับโทรมา หมายเลขหน้าบัตรบอกไม่ได้แล้วปฏิเสธไปเลยบอกไม่ทำไม่พร้อม แค่นั้นเองครับ เขาก็จะ ที่เขาทำได้ว่าเขาบันทึกเสียงตอบตกลงยืนยันทำบัตรเครดิตไปแล้วเขาก็จะตัดหน้าบัตร ตัดเงินเมื่อก่อนที่กรมธรรม์จะออกประมาณนี้โดนกันเยอะเลยในพันทิปไปหาดู เรื่องยกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิตกับ บัตรเครดิต นะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพก็มันจะเหมือนแล้วนะเนี่ยเพราะว่า หลายคนเนี่ยยกเลิกหมดแล้วเขาจะทำระบบนี้ไปเพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจ แล้วรู้ด้วยนะ ก็คือเขารู้ด้วยนะว่าเราถือบัตรของอะไรอยู่อะแต่เขาไม่ได้รู้ข้อมูลหรอก แต่เขาคงจะให้แค่ข้อมูลเบอร์โทร ชื่อเราไปว่าคนนี้ลูกค้าคนนี้ถือบัตรอะไรอยู่ แค่นั้นเองเพื่อส่งเสริมการขายกันละกัน แต่วิธีการขายมันไม่ถูกต้อง นะครับ เพราะหลายคนเผลอทำไปโดยที่ไม่ได้อยากทำ ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ